สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดู วันนี้ที่ยังเหลือของหนัง สิบหก มม ภาคสดๆ เรื่อง วีรบุรุษเมืองใต้ ซึ่งเป็นกากฟิล์มของครูชาวลาวันอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับ หนังเข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังบรอดเวย์วันที่ เก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ มาดูหนังตัวอย่างที่เหลือกันนะครับนี่เพชรราชาวราชนะครับ ก็เป็นผลงานการกำกับของคุณวิเชียร ดุเดชโชตินะครับ นี่คุณชานียอดชัยนะครับเมื่อสักครู่ครับ เป็นฟิล์มหนังตัวอย่างนะครับ แต่ว่าชื่อหนังไม่ติดมานะครับ ต้องใช้วิธีดูจากภาพแล้วก็เอาไปเทียบกับใบปิดหนังนะครับ จึง ทราบในภายหลังว่านี่คือบางส่วนของเรื่อง วีรบุรุษเมืองใต้นะครับ แล้วก็ยังมีนักร้องนะครับนี่คุณปริยารุ่งเรืองครับ คุณวิสุทธิ์ตุงครัตน์ก็ร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยนะครับ เป็นเศษฟิล์มหนังตัวอย่างที่เหลือมาสั้นๆนะครับ ประมาณ สาม นาทีนะครับ ก็สภาพก็โดนความชื้นนะครับ เกือบลอกแล้วนะครับ ซ้ายสุดจะเป็นคุณ โยธินเทวราชนะครับ ตอนนั้นยังดูหล่อ smart นะครับ เห็นไหมครับ หนังเรื่องนี้ ห้าสิบหก ปีมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่ลงบันไดมาก็จะเป็นขวามือเป็นคุณทักษิณแจ่มผลนะครับ มีใครปั้มใครนะครับเดี๋ยวดูก่อน <laughs> คุณชานียอดชัยนะครับ นี่สมบัติเมทะนีครับพระเอกของเรื่องครับ เพชราวิ่งมาหานะครับ ก็ถือว่าเป็น กากฟิล์มชุดสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นหนังตัวอย่างชุดเดียวนะครับ ที่เหลืออยู่ของหนังเรื่องวีรบุรุษเมืองใต้ปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีข่าวคราวเรื่องฟิล์มหนังนี้อีกเลยนะครับ น่าดูนะครับ ดูท่าทางนะครับ แล้วก็นี่ผมฉายไปตามสภาพฟิล์มนะครับ ไม่ได้มีการตัดแต่งนะครับ บางครั้งอาจจะมีการสลับด้านซ้ายขวานะครับ เพราะว่า อยากให้เห็นสภาพจากฟิล์มจริงๆบ้างนะครับ นี่คุณทักษิณจำพลนะครับ ใส่แว่นนะครับ ผมกำลังจะดู ที่นั่งน่าจะเป็น น่าจะเป็นคุณประมินนะครับ แล้วที่เหลืออีกอย่างหนึ่งของวีรบุรุษเมืองใต้ก็คือเหลือเพลงโฆษณานะครับ ซึ่งคุณมีศักดิ์นาครัตน์เป็นผู้ขับร้องไว้นะครับ เดี๋ยว หลังจากที่ดูหนังตัวอย่างจบแล้วนะครับ ก็จะลองให้ฟังเพลงโฆษณานะ วีรบุรุษเมืองใต้นะครับ เป็นเพลงของเรื่องเลยนะครับ ขวามือนี้ล้อต๊อกนะครับ แต่ ผู้หญิงนี่ ยังดูไม่ออกครับ คุณเพชรากับคุณรมินจารุจารีตนะครับ ช่างในร้านแล้วนะครับ คุณโยธินถูกต่อยนะครับ คุณ เสน่ห์โกมรชุนนะครับ สายมือสุดนะครับ ต่อยใครต่อยคุณแป้นปลื้มสะชัยนะครับ คนนี้ใครเอ่ย น่าจะเป็นดาราหน้าใหม่นะครับนี่คุณเสน่ห์โกมารชุนครับ ระมินนะครับจับคุณสมบัติ นี่เพชรราชาวราชนะครับ คนที่จับก็คือคุณแป้นปลื้มศักดิ์ชัยนะครับ ขี่ม้ามาแล้วครับ สิบหกมมภาคสดๆนะครับสมัยนั้นนะครับ สไตล์หนังน่าดูนะครับเสียดายนะครับ เหลือกากฟิล์มมาเป็นหนังตัวอย่างสั้นๆประมาณสักสามนาทีนะครับของครูชาวลาวัลย์นะครับ ชุดนี้น่าจะเป็น ฉากที่อาจจะเห็นคุณวิสุทธิ์ตุงครัตน์นะครับเนี่ยนั่นนะครับ ซึ่งในแบบปิดโฆษณาก็มีด้วยนะครับจุดเฉลยของหนังก็อยู่ตรงนี้แหละครับ มีคุณวิสุทธิ์เล่นด้วยนะครับ เป็นฉากท้ายๆของหนังตัวอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ฟังเพลงนะครับวีรบุรุษเมืองใต้นะครับถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ
วีรบุรุษแห่งชาวเมืองใต้เกรียงไกรฉกาจศักดา ตัวตายดีกว่าชาติไทยเป็นขี้ข้าเราจึงเรียงหน้าประจันบาน แตรรบดังก้องเมื่อกลองรัวสนั่นเราพร้อมจะบันศัตรู ใครมันมาหมิ่นแผ่นดินเราอยู่ไทยเราจะสู้สุดใจ ตัวตายดีกว่าชาติตาย วีรบุรุษแห่งชาวเมืองใต้เกรียงไกรฉกาจศักดา อันเกียรติศักดิ์ที่รักของข้า คือความสง่าแห่งตน สู้จนเลือดหยดสุดท้าย แจกแจงความดีวีรกรรมชาวใต้ใครคือวีรบุรุษ สมบัติทักษิณหรือโยธินวิสูตรจะเป็นเทพบุตรของเพชรราวีรบุรุษแห่งชาวเมืองใต้เกรียงไกรฉกาจศักดา ตัวตายดีกว่าชาติไทยเป็นขี้ข้าเราจึงเรียงหน้าประจันบาน ตัวตายดีกว่าชาติไทยเป็นขี้ข้าเราจึงเรียงหน้าประจันบาน แจกแจงความดีวีรกรรมชาวใต้ใครคือวีรบุรุษ สมบัติทักษิณหรือโยธินวิสูตรจะเป็นเทพบุตรของเพชรราวีรบุรุษแห่งชาวเมืองใต้เกรียงไกรฉกาจศักดา ตัวตายดีกว่าชาติไทยเป็นขี้ข้าเราจึงเรียงหน้าประจันบาน ตัวตายดีกว่าชาติไทยเป็นขี้ข้าเราจึงเรียงหน้าประจันบาน ตัวตายดีกว่าชาติไทยเป็นขี้ข้าเราจึงเรียงหน้าประจันบาน